เวลาเรานั่ง เราได้สัมผัส ความเงียบสงบ บริเวณที่เรานั่งอยู่ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ นะกำหนดด้วยสติ นะ เขาเรียกว่าปานานะสติ นะเจริญด้วยสติ ให้เรา รู้ทุกขณะ ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ การที่ เราสอน นั่งกรรมฐานปฏิบัติทุกวันพระ นะ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน นะอย่างน้อยหนึ่งวันนั้นก็คือวันพระ นะ ก็ มาวัด ทำบุญ ตักบาตร นะ รักษาศีลเจริญภาวนา นะ ถือว่า เราได้กำไรนะจากมากกว่าที่อื่น นะเพราะว่าเราได้มีการนั่งสมาธิทุกวันพระ นะ จิตเราเนี่ยนะเป็นจิตที่เรียกว่า ต้อง ปรับต้องปรุง ต้องแต่งให้มันขาวสะอาด นะ เพราะว่าจิตเราเนี่ยนะเป็นจิตที่สามารถที่ จะ ทำให้เราเนี่ยมีความสงบสุข นะ ความสงบเนี่ยนะ มันขึ้นอยู่กับใจของเราเพียงอย่างเดียว ไม่มีที่ไหน ไม่มีที่อื่นที่ป่าที่ไหนที่เขาที่ไหนที่จะสงบได้นอกจากใจเรา ถ้าเรา ทำบ่อยๆ นะ ปฏิบัติบ่อยๆ นะ ไม่ต้องนานมากเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เอาเท่าที่เราทำได้ เท่าที่เราทำไหว นะ มันก็ จะทำให้เรานั้น นะ มีจิต นะ ที่ ดีขึ้น ความโมโหโทสะ นะ ที่มีอยู่มันก็ลดลง นะ เวลาที่เรามีความโกรธใครสักคนหนึ่ง นะ เมื่อเราจิตเราได้ มีการพัฒนามาแล้วเนี่ย เราก็จะบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร นะ เรื่องเล็กน้อย นะ เราทำเรื่องเล็กให้มันเป็นเรื่องเล็ก นะ ถ้าเราทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะ ความวุ่นวายก็เกิดขึ้น ฉะนั้น การที่เราฝึกจิต นะ ดู ดู ดูจิต นะ ดูใจ ดูตน ดูเรา นี่แหละเรียกว่าตัวตนของเรา นะ พาตัวเองเข้าสู่ความสงบ นะ ได้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ เอ่อ ทำได้ยากยิ่ง นะ แต่ถ้าเรามาวัดแล้วเนี่ย เราได้ทำเนี่ย ถือว่าเรา ได้กำไร นะ